เดี๋ยวสวัสดีทุกคนนะพบกับรายการอะไรก็ไม่รู้เช่นกัน
มาม่าจะ
วันนี้เราจะมา cast Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ Alpha Build สี่กันครับ วันนี้เราจะมา cast อ่าอันนี้
รู้ ด้วย
map jump
หนังสือนะ
อะไรไม่รู้
ใช่อ่ะมันบอกว่ามันหาความรู้ด้วยมันบอกว่าทั้งความรู้ทั้งข้อสอบไปเลยอ่ะ
อ่า อ่าคืออะไรกันแน่
ไม่มีใครทำอย่างนี้แหละ
อ้าว
ทำข้อสอบเอา
เอาไป
แล้วแบบนี้กูจะเอาความรู้มาจาก
เดินลงสิครับ
มึงกินเสร็จแล้วบอกพอแล้วนะ
เออเจ็บท้องไม่เอาไปกินเยอะ
อุ้ย มา
ไปอาบน้ำก่อน
มาทิ้งกูเลย
มาเป็น เที่ยง
เออช่วยไม่ได้อย่ามาช้าเขาเรียกมาก่อน
ต้องออกไฟ
ไปอาบน้ำก่อนแล้วไปอ่านข้างบนก็ได้ไป
ไฟ
น้องเวลาห้านาทีต้องนอน
แล้วปลาอาบน้ำไปแล้ว
อ้อฮะ
ไปแล้วเขาจะรอมึงทำไม
เดี๋ยวอ่านเฉลยสมุดดีกว่า
เขาบอกว่ากินได้ตั้งแต่อยู่ตลาดแล้วมึงเสือก
นี่นะครับ
ตัวไม่ซื่อสัตย์แล้ว
กูว่ากูจะมาถึงทำทำมา
แป๊บนึง
ที่พันแผล ลูกทีม
มาแล้ว
เอาก็มาม่าชวน
ฮ่า
แล้วมาม่าก็พูดเองไปเลยว่าไม่ให้ไปอยู่ดีๆก็มาชวน
ไม่ใช่ไม่ให้ไปเจงจะไปนี่แหละหยุดเรียนไปใกล้สอบอยู่แล้ว
ไม่ไป ไม่ไป
ต้องติวโอเน็ตอยู่ทุกวัน
โอ้ ชอบเชียวชอบเชียว
เฟรด
อ้อ
เฟรด
อ้อ
อะไร
คอเรีย
เอา
ทำไมหรอ
โอเค
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ฮะ
ทำไมหรออะไรเคลียร์อะไร
Korea Korea
โอ้ย
อ๋อ
Korea
เออเออ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
โอ้ย
ฮะ น้อง understand ฮะ ฮะ
อืม
ไอของเทอร์โบอีก มันสบายขนาดนั้นเลยบ่ แล้วทำไมใส่ของเทอร์โบล่ะ
เอาถุงยางไปเลยแฮม
ฮะ ทำไมปล่อยให้น้องใส่ล่ะ ตัวเองไม่ใส่แล้ว
แบบนี้ก็ อืม ไม่มีอะไรทำ ยั่ว เครียดเครียด หมดแล้วไปแล้ว อืม อยากจำตรงไหนวะ โอ้ยโอ้ยกดผิด ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี แคสแม่งเลย โอ้ย กดผิดคลิกแม่งเลยครับ อืม อือหือ ไปละ นี่เลย just kidding อะ อ้อ Get off Yes. Yay. โรสโตน น้ำเราวะ เอาน้ำ อ่าขอจบรายการไปสวัสดีครับ